ลำบากกันนะ สงสารเถอะนะ เด็กการน้ำ ต่างๆครับในโลกนี้ ยังมีคน ที่จนยาก แสนลำบาก อัตคัด แสนขัดสน อยากกินเฮง กินคว้าง ตามใจตน สงสารคน เรื่องที่ ไม่มีกิน ขอบคุณแม่ครัว ขอบคุณแม่ครัว ที่ทำกับข้าวให้กิน ขอบคุณแผ่นดิน ที่ให้ที่เราอยู่ ขอบคุณคุณครู ที่ให้ความรู้ อ่าสั่งเชิญรับประทานให้สบัดมือข้างหน้าขอบคุณครับ
ยกฉากสูงนะครับ ยกฉากสูงอ่า
ดังๆครับจะไม่ได้กินโกเท้า เชิญรับประทาน เอาไปไหม แค่พูดคำว่าขอบคุณครับเนี่ยดังๆสั้นๆสะบัดมือดังๆขอบคุณครับ เอาไปนะ นะครับ นะครับ พูดดังๆนะครับความสามัคคีด้วยนะครับสะบัดมือบอกว่าเป็นเสียงขอบคุณครับข้างหน้าผมสั่งคำว่าเชิญรับประทานก็สะบัดมือไปข้างหน้าขอบคุณครับด้วย เชิญรับประทาน ย่อ ไปดิกินดิ
อ่ากินเลยครับ
ยัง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 มึนอยู่ยังมึนอยู่อย่าก้มอย่าก้มอย่าก้มนิ่งไว้นิ่งไว้ผิดถูกนิ่งไว้ ซ้ายหันนะครับ อพป ซ้ายไป ดีครับดี ดี ทำได้นะได้ ครั้งนะครับซ้ายหันนะอพป ซ้ายไป นิ่งไว้ นิ่งไว้นะครับ ผมจะสั่งตามระเบียบพักนะอปป ตามระเบียบพัก นิ่งไว้ ตัวอย่าเอียงตัวอย่าเอียง อ่าเยี่ยม นี่วันแรกนะครับไม่กี่ชั่วโมงเราทำได้ แต่พรุ่งนี้อย่าลืมนะว นี้ ถ้าลืมกระโดดกบฝนตก เดี๋ยวผมจะฝึกในท่ากับหลังหันนะครับผมจะสั่งอพป เอา ลง คิดขั้นตอนให้ดีนะกับหลังหันนะถ้าตรงย้ายเสีย ส้นเท้าชิดครับพอรูปหล่อยิง เออ อย่าก้มอย่าก้มใช้ความรู้สึกอ่ะ กับหลังหันนะ ก้มธงอย่าก้มผู้ช่วยอย่าก้ม หน้ามืดอ่ะ ไม่มีแดดเดี๋ยวมันมืดอปป กลับหลัง นิ่งไว้นิ่งไว้ผิดถูกนิ่งไว้ พรุ่งนี้เราค่อยทบทวนใหม่นะครับ ขออีกครั้งนะกลับหลังหันนะอพป กลับหลัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ผมจะสั่งตามระเบียบพักนะครับ ตามระเบียบพัก เอาละต่อไปจะท่าหากิน ท่าแสดงการเคารพนะครับ แสดงความเคารพนะ จริงๆมันมีทั้งซ้ายตรงหน้าวันจะหันทางซ้ายทางขวานะวันนี้เห็นฝึก ตรงหน้าเนาะ ปกติก็ใช้ตรงหน้านั่นแหละ ใช้แสดงความเคารพต่อผู้บัญชานะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ดีผมจะสั่ง ถ้าตรงก่อนนะครับอพป ทั้งหมดเอา เอา ถ้าตรง ผมจะสั่ง ถ้าแสดงความเคารพตรงหน้านะครับอพป ตรงหน้า หยุด ขึ้นมา ปึ๊บ ช้า มันจะเห็นเลยนะครับเวลา เราช้าคนเดียวเนี่ยมันเห็นชัดเจน อย่างเช่นการฟันมือนะ ปึ๊บ ถ้าผมสั่งสมมติว่าผมสั่ง มือลง อ่ะขอดู ผมจะสั่งมือลงนะครับเอามือลงนั่นแหละ ทำให้เร็วอพป มือลง เยี่ยม ทำได้เยี่ยมมากเที่ยวแรก กำลังพลในสีใครทำไม่ที่ไหนแถวไม่ดีรับผิดชอบร่วมกันนะสังคมมันจะได้ดีไม่ใช่คนหนึ่งตั้งใจคนหนึ่ง ไม่ดีมันก็เสียถูกไหมครับ ครับ อ่าครับที่เท้าด้วย ทำมือเลยมือลงด้วย เออ อ่าเยี่ยม นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะฝากพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ วันนี้เห็นคือทหารม้าเม็ดเม็ดหายนะครับ หายเนาะ คือเราก็พยายามจะ เราช่วยเหลือพวกเรานะแบ่งเบาพวกเราก็เอามาให้แต่ก็ ขอให้ดูแลหน่อยนะครับขอ ผ้าพันคอ นะครับผ้าพันคอ สามห่วง เหมือนเดิมไหมจะยืดเนาะมันจะดูสวย
ผมรัดคอ น้ำหนักเท่าไหร่ ร้อยห้า ไหวไหมครูร้อยห้า ไม่เจ็บนะข้อดีนะทุกอย่าง รัดคอ รู้จักรัดคอแตกรัดคอไหมโอเคนะรัดคอผม คอใหญ่กว่าผมนะทำยังไง นะครับ เว้ยให้เขาตายใจก่อนผมผิดอะไรครับ นะทำอะไรผมดันปั้งจะปะฟัน โอเคไหมเห็นไหมโอเคนะ ฟันนี่ ที่หนึ่ง เอาไปที่สองอีกจับรัดคออีก ยกอย่าให้เขารู้ตัวผมผิดเลยครับหนึ่งให้รูปไล้มือนะครับจับนี้ก็หัก นะครับ สองต่อไปที่สาม น้ำหนักร้อย กับห้าโลผมเจ็ดสิบ จะไหวไหมดู ถ้าเราเป็นจะเอาคงหักก็ได้หรือไม่หักก็ได้ ไม่เอาคงหักนะ ต่อไปดูจังหวะผมผิดนะครับให้ดูจังหวะไว้ก่อนตอนปังเมื่อปังเรียบร้อยจะล้มหรือไม่ล้มนะครับนี่อย่างนี้ ผมเลิกอย่างนี้ ล้มไหมกดไว้ ปืนชักยิงได้ กดได้ดีนี่ลูกดี ลูกดี ไหวไหม ต้องไวช้าไม่ได้ ทีนะ ต่อไปช้าๆนี่ อันนี้นี่ ต้องไวอย่าเขารู้ตัวหนึ่งให้ดานปังเมื่อปังเรียบร้อยดานนะครับหัก หักเรียบร้อยก็หักลงเรียบร้อยนี้ ต่อไปหักเรียบร้อย ผมจะเอาคอหักหรือไม่หักอยู่ที่ผม เข้าใจไหม นี่แหละ เราต้องฝึก จะหักหรือไม่หักการอยู่ที่เรา เนี่ย เมื่อล้มแล้วจะไง ต้องเรียนรู้อย่าลองเล่นไปเล่นไม่เอานะครับจังหวะหนึ่งถ้าจะเอาหักพิการไม่มีปัญหาหรอกกระตุกนิดเดียวหักคอเคล็ด นะครับ คนละแสนนี้
ประกอบการเคที โอเค นะครับเรียบอาวุธ ห้าเก้าห้าขึ้น แถวตรงแถวตรงแถวตรง เรียกอาวุธแล้วก่อนคนสุดท้าย แถวตรง เฉียงอาวุธ
ดูสองหัวเด้อดูสองหัว
ปีเจ็ดห้า ติดต่อประกอบการเคที ไป โอ้ดีมากอีกรอบหนึ่งแข็งไว้เข้มแข็งไว้ ดีเจ็ดข้าติดต่อ ประกอบการเคลียร์ที เฮ้ย ไอ้นี่มีอะไรแค่
Everybody shake it, baby.